สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Teaw Germany Channel มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของแต้วนะคะ ติดตามชีวิตแต้วได้เลยค่ะ ก็คือไฮไลท์หนึ่งสองสามสี่นะคะ ชีวิตจริงเมียฝรั่งนั่นเองนะ แต้วเล่าเรื่องเกี่ยวกับ <coughs> เกี่ยวกับ การหย่ากับชาวชาวฝรั่งนะคะที่ประสบการณ์จริงของแต้วตัวแต้วเองนะคะว่ากว่าที่แต้วจะหย่าได้แล้วหย่าที่นี่มันลำบากแค่ไหนแล้วเหตุผลอะไรที่แต้วหย่ากับแฟนนะคะ เอออยากให้เพื่อนๆไป ลองรับชมรับฟังดูค่ะแล้วก็คลิปสองเป็นอะไรที่ไฮไลท์มากแต้วอยากจะแนะนำนะคะ แล้ว วันนี้แต้วจะมาคุยเรื่องนะคะว่าทำไม ชาวฝรั่งถึงเกลียดคนไทยนะคะ มันมีเหตุผลนะคะ อาอาจจะเป็นส่วนน้อยอยู่ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะจะรักคนไทยอยู่นะคะแต่ว่าจะเป็นส่วนน้อยที่เอ่อที่ที่ไม่ชอบนะคะก็เหมือนทุกชาติละค่ะที่ ทุกชาติแหละไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนไทย มีดีมีเลวกันทั้งนั้นเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเต้าจะบอกไว้ว่าเรื่องที่เต้าพูดเรื่องนี้นะคะแต้ว ไม่ได้พาดพิงถึงใครเนาะ ก็จะเกี่ยวกับแต้วได้รู้ได้เห็นมานะคะแล้วก็จะเตือนให้เพื่อนๆด้วยว่ามันเป็นเคสที่แต้วรับไม่ได้จริงๆค่ะแล้วแต้วสงสารจับใจเลยนะคะ มันเป็นเคสหลายเคสที่แต้ว ก็คือแบบว่าโอเคนะยังอยู่ในในในทางที่โอเค แต่เคสนี้ก็คือ แต้วรับไม่ได้นะคะเพราะแต้วเป็นคนที่รักเด็กมากนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้แต้วด้วยนะคะให้ดวงใจน้อยๆนะคะจะได้ ทำคลิปต่อไปนะคะจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะคะจะได้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อไปเนาะ โอเค เรื่องเรื่องที่แต้วจะเล่าต่อไปนี้นะคะมันเป็นเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับผู้หญิงไทยค่ะ แต้วต้องขอโทษด้วยนะคะว่าถ้าเกิด มันไปมีผลกระทบกับ ผู้หญิงไทยบางคนนะคะ แต้วต้องขอโทษด้วยที่แต้วมาพูดเรื่องนี้เพราะว่า เป็นเคสที่แต้ว สงสารนะคะเป็นเคสที่แต้วไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะแต้วนะคะ เมื่อก่อนอยู่กับคนเก่าเนาะ เอ่อสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะประมาณสักสิบ อืม สิบห้าสิบหกปีที่แล้วนะคะ เรื่องนี้มันเกิดที่สิบห้าสิบหกปีที่แล้วมันนานมาแล้วนะคะแต่ไม่มีข่าวมาลง เพราะว่าเอ่อมันไม่มีเรื่องที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลหรือเอ่อศาลมาฟ้องหรือว่าเอ่อฝรั่งคนนั้นไม่รู้ไม่รู้สิทธิ์ของของตัวเขาเองนะคะ นี่ค่ะ คือเรื่องเรื่องอยู่มันเกิดขึ้นว่าเต้าไปซื้อบ้านที่เมืองไทยเนาะ แล้วต้องการที่จะอยู่ที่เมืองไทยเราไม่ได้ขายไปหมดนะเราก็ยังมีอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ที่เยอรมันเพราะเราจะจะไปไกลไปไปไปกลับกลับนั่นเองนะคะ แล้วเราจะไปดูลาดเราที่เมืองไทยว่าอยู่กันได้ไหม นะคะ ตอนนี้ก็ เราไปมีเพื่อนบ้านนะคะที่อยู่ก่อนเราแล้วนะคะ ก็เราเลยไปซื้อบ้านอีกคนหนึ่งก็ซื้อบ้านนะคะ เต้าจะเกริ่นๆไว้ว่าผู้ชายคนนั้นก็คือเป็นคนออสเตรียนะคะก็คือเป็นคนเพื่อนบ้านเยอรมันนั่นเองนะคะ อือ เรื่องเอ่ยชื่อเอ่ยนามเต้าไม่ขอเอ่ยแล้วกันขอแค่พูดว่า ขอคือพูดเกี่ยวกับชาติฝรั่งต่างประเทศแล้วกันเนาะ โอเค แล้ว เต้าเข้าไปอะค่ะก็ไปปกติก็คือไปไปฮัลโหลไปอะไรทุกอย่างอะค่ะคือ ที่เต้าแปลกใจที่ที่ หนึ่งก็คือ <coughs> บ้านนั้นอะ ไม่มีผู้หญิงไทย ปกติแล้วอะผู้หญิงไทยคือจะอยู่กับลูกกับแฟนนะคะ ส่วนมากก็เต้าก็จะเห็นว่าผู้หญิงไทยนี่จะอยู่กับลูกกับแฟนเนาะ แต่ที่บ้านนั้นนะเขาไม่อยู่ กับลูกกับแฟนแล้วก็ ไม่มีผู้หญิงไทยมีแต่คน ชายฝรั่งคนนั้นนะคะแล้วก็มีเด็กอายุสองขวบนะคะแล้วก็หมาตัวหนึ่ง หมาตัวนี้ดุด้วยนะคะ เออเขาเห่าเก่งด้วยไง อืม ครั้งแรกก็ไปไปเซฮัลโหลเขานั่นแหละค่ะเพื่อความรู้จักเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้นะก็ปกติ นะ แล้ว เออ ก็ ลูกเขาก็อยู่หลังบ้านนะคะ กำลังเล่นกับหมาอยู่ นะ เออ เต้าไม่เต้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ มานานหรือยัง <coughs> เต้าไม่รู้ว่าเขาอยู่มานานหรือยังนะเต้าไม่รู้แต่รู้แน่ๆก็คือแบบว่าลูกเขาเล่นกับหมาอยู่นะคะลูกลูกอายุสองขวบ อืม เต้าเต้าบอกฮัลโหลแต่เขาไม่พูดอะไรค่ะ เขาไม่พูดเลย นะแต่เต้าก็ไม่ไม่ถือสาอะไรเพราะว่าเด็กนะเด็กอายุสองสามขวบมันก็โอเคปกติของเขาแหละนะ ก็ เออ เขาอาจจะพูดมั่งไม่พูดมั่งก็เรื่องของเขาก็อืมมันก็ปกติของเด็กๆแล้วก็คุยกันไปกันมาก็เลยรับรู้เรื่องราวว่าเขาว่าอยู่ที่นี่เอ่อซื้อบ้านไว้ที่นี่นะคะเพราะช่วงนั้นเต้าก็ยังไม่ได้ภาษาเท่าไหร่เนาะภาษาก็ยังไม่เก่งมากฟังก็ไม่ออกนะแฟนตัวเองก็ฟังได้บ้างไม่ได้บ้างนะเนาะ เออเพิ่งอยู่กันใหม่ๆเองนะคะเพิ่งเต้าเพิ่งอยู่กับเขามาเอ่อปีกว่าๆนะคะก็เอ่อยังไม่แตกฉานนะคะเพราะว่าคนเยอรมันกับคนออสเตรเลียเนี่ยเขาจะพูดภาษาเยอรมันนะคะเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ อืม เออเขาก็บอกว่าเรื่องคร่าวๆเขาก็มีแฟนแฟนเขาอะไปขาย ของที่ต่างจังหวัดนะคะไปขายของที่ต่างจังหวัดก็คือแบบว่าเออเขาเอามารับปลาหมึกปลาหมึกอะไรเงี้ยมาแล้วเขาก็เออขับรถไปขายที่ของที่ต่างจังหวัดเพื่อเป็นรายได้เสริมนั่นเองค่ะ เพราะว่าฝรั่งคนนี้เขา ขายของมาหมดเลยจากจากต่างประเทศเพื่อมาอยู่เมืองไทยซื้อบ้านนะคะซื้อบ้านมาอยู่เมืองไทยเพื่อจะสร้างครอบครัวที่เมืองไทยนั่นเองนะคะ อืมเขาก็บอกว่าแฟนเขาไม่อยู่ไปขายของกับเอ่อพี่ชายที่ต่างจังหวัด ค่ะ โอเคมันก็ไม่ มาถึงตอนนี้คุณก็คงแบบว่าโอ้มันก็ปกติใช่ไหมล่ะก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะแต่ก็เห็นด้วยค่ะไอ้เรื่องที่ช่วยกันทำมาหากินนะคะไม่ว่าต่างชาติหรือคนไทยนะคะเอ่อช่วยช่วยกันเนี่ยดีที่สุดเอ่ออย่างคนไทยก็มาที่นี่ก็เอ่อช่วยกันทำงานนะคะเลี้ยงดูครอบครัวนะอย่างเต้าก็อยู่กับแฟนก็เต้าก็ทำงานนะคะเป็นเป็นแคชเชียร์นะ แล้วก็แฟนเต้าก็ทำงานนะคะก็ ช่วยไปอีกแรงแล้วก็เต้าก็ ส่งเสียลูกนะคะไม่ใช่ว่า ถึงลูกโตแล้วคุณก็ต้องส่งเสียค่ะ เออมันก็เป็นกฎข้อบังคับของชาวเยอรมันนั่นเองเต้าก็คิดว่ามันเป็นส่วนดีนะคะที่ที่ที่เป็นแบบนี้นะอือ นั่นแหละค่ะเออ ก็ ใช้ชีวิตมาปกติเต้าก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงนะ แล้ววันหนึ่งอะเต้าก็ มีรถกระบะ นะคะขับมาจอดหน้าบ้านนะคะพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวอ้วนคนหนึ่งนะคะ ก็เขามีลูกแบบอ้วมท้วมนะคะจะบอกเขาอ้วมอ้วมท้วมแล้วกันเนาะเออแล้วก็ผู้ชายไทยคนหนึ่งนะคะ ประมาณนั้นแหละ เออแล้วเต้าก็ทำการสวัสดีค่ะเพื่อนใหม่ค่ะอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่เออไม่เจอคุณเออ เห็นแฟนบอกว่าคุณไปขายของที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเออก็ถามเงี้ยโอเคเขาบอกไปขายของนะคะ แนะนำด้วยว่านี่ก็คือพี่ชายเขานั่นเองนะคะที่ ไปขายด้วยกันว่าเขาว่าขายดีมากอะไรเงี้ยถึงต้องกลับไปบ่อยๆนะคะต้องเขาเอาขนเราไปขายขนเราไปขายเงี้ยไปบ่อยๆอย่างเงี้ย อืม แล้วเออ คือ มาเล่าตรงนี้เต้าก็ไม่ไม่ได้เอะใจเท่าไหร่ใช่ไหม แล้ว พอดีอ่ะด้วยความที่เป็นเพื่อนบ้านเมื่อก่อนเขาไม่มีเพื่อนบ้านใช่ไหมล่ะ เอ่อเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งอะเขาก็ไม่ ไม่สุงสิงกับใครอยู่แล้วนะคะแล้วก็แต้วก็เป็นเพื่อนบ้านใหม่ใช่ไหมล่ะ แล้วมันแต้วไปเจอในสิ่งที่มัน ไม่สมควรที่จะเห็นอะ ก็คือ ก็คือเขาไป ไปคิสกับคนที่เขาเรียกว่าพี่ชาย เอ่อ หลังบ้าน นะ คือวันนั้นแต้วไปไปที่หลังบ้านแต้วแล้วก็เอ่อไป ไปเขาเรียกอะไรไปดูน้ำไปไปซักผ้าไป เอ่อดูว่าโอเคเครื่องซักผ้ามันโอเคไหมไงแล้วเราก็ไปเห็นอะไรที่มันไม่สมควรจะเห็น แต่เรื่องนี้เต้าไม่แฟร์นะเออเรื่องนี้เต้าแฟร์นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รักแฟนคุณแล้วอะคุณเอ่อจะไปมีใหม่ก็ได้ค่ะตกลงกันเรียบร้อยเลยว่าคุณไม่รักกันแล้วนะ คุณเอ่อไปมีใหม่เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรถ้าเราไม่ได้รักกันแล้วเราจะอยู่ร่วมกัน มันก็ไม่มีประโยชน์คนไม่รักกันนะคะถึงคุณไปรักคนอื่นมันก็ห้ามห้ามหัวใจคุณไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออก็ตกลงกันไปเลยเรียบร้อยเลยว่า ฉันเอ่อขอเลิกกับคุณนะฉันไปเข้าคบกับคนใหม่นะคะ แต่อย่าให้มันเป็นแบบอีแอบนะคะคนที่ อยู่อ่ะมันเจ็บ นะคะคนที่ไม่รู้เลยอ่ะมันเจ็บ หลายคนที่โดนสวมเขานะคะเอ่ออย่างอย่างแต้วเองก็เคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าแฟนไปมีคนไทยแล้วเราแต้วก็รู้ว่ามันเจ็บขนาดไหนที่เราเราไปรู้เรื่องอย่างนั้นนะคะก็คือบอกตรงๆบอกซึ่งซึ่งหน้าไปเลยถึงเขาจะเจ็บครั้งเดียวแต่เขาก็เข้าใจว่าเราไม่รักเขาแล้วนะคะ อืออย่างนั้นจะดีกว่านะคะ เอ่อ ตรงเนี้ย เต้าพอรับได้ เต้าพูดเลยว่าเต้าพอรับได้ถึงจะเป็นอย่างนี้ก็เหอะเต้าก็พอรับได้ถึงว่าจะยากที่จะรับได้แต่ก็พอรับได้นะ ก็ เออแต่ที่เต้ารับไม่ได้เนี่ยก็คือ มันเกี่ยวกับเด็กด้วยค่ะ อืม คือเด็กเนี่ยพอพอพอสองขวบใช่ไหมถ้าคนคนมีลูกแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาจะเริ่มพูดแล้วเด็กสองสามขวบเนี่ยเริ่มพูดมากเริ่มเรียนรู้ที่จะพูดนะคะ แล้วเขาไม่ได้การพูดจาจากแม่เลย เขาไม่ได้รับการสื่อสารจากแม่ค่ะ แล้วเขาไปได้รับการสื่อสารจากหมา นะคะ คุณฟังไม่ผิดแน่ค่ะเขาไปได้รับการสื่อสารจากหมาเขาอยู่กับหมาตลอดทั้งวันนะคะพ่อเขาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เพื่อเคลียร์งาน ค่ะ เขาไม่มีเวลามาให้ลูก แม่เขาไปต่างจังหวัดบ่อยมากนะคะ แม่เขาไปต่างจังหวัดบ่อยมากไม่มีเวลาให้ลูกเด็กเล่นกับใครคะเด็กเล่นกับหมา ค่ะ คุณเคยดูเรื่องเมาคลีลูกหมาป่าไหมคะ ถ้าคุณเคยดูเรื่องเมาคลีลูกหมาป่า นั่นมันคือชีวิตจริงของลูกเมาคลี นะคะแต่เป็นลูกครึ่งเมาคลี ค่ะ ที่เต้าพูดเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่เต้า ได้เห็นกับตาและก็ได้เจอกับตาได้เจอกับตานะคะสำหรับสิบปีที่แล้วนะ อืมเพราะว่าสิบปีที่แล้วเต้าก็ช่วยอะไรเขาได้ไม่มากเพราะว่าตัวเต้าเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยช่วงนั้นนะคะก็อย่างที่บอกว่าเต้าเคยทะเลาะกับแฟนนะคะ แล้วเราก็ได้เลิกกันแล้วด้วยนะคะ คือเด็กที่เต้าไปไปเจอเนี่ย เวลาเราเต้าทักทายนะ เอ่อวันแรกเนี่ยเขาไม่พูดนี่เต้าก็คิดว่าปกติแล้วนะ แล้วพอเราอยู่ไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะออกมาบ้านไม่บ่อยมากค่ะไม่บ่อยมากเขาจะออกมาบ้านปุ๊บ นอกจากว่าเขาจะขึ้นรถไปกับพ่อแต่เขาไม่พูดนะ เขาจะขึ้นรถไปพ่อรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวแล้วก็กลับบ้านนะคะจะเป็นอยู่อย่างนั้นก็คือแบบว่าเราไม่ได้ไม่เคยได้พูดกันเลยนะ แล้ววันหนึ่งอ่ะ พอดีลูกลูกเราอ่ะทำบอลอ่ะทำคือเด็กขวบหนึ่งก็คือโยนบอลไปไป ที่สวนบ้านเขาคือรั้วบ้านเรายังไม่ได้กั้นเท่าไหร่นะ ก็คือโยนบอลไปบ้านเขาอะไรเงี้ย ด้วยความที่เต้าบอกว่าเออเธอเอาบอลมาให้ลูกฉันหน่อยเนี่ยลูกบอลฉันโยนข้ามอะไรเงี้ย เขาตอบกลับมาไงแล้วคะเต้าฟังแล้วยังขนลุกเลยอะ เขาตอบกลับมาว่าวุบวุบ คือ เต้างงเลยอะ เด็กคนนี้ไม่พูดแต่เห่า คุณเชื่อไหมว่าเด็กคนนี้ไม่พูดแต่เห่า ครั้งแรกเต้าก็คิดว่าเขาแกล้งหรือเปล่าไง เขาแกล้งหรือเปล่าเด็กคนนี้แกล้งหรือเปล่าที่แบบเออ จะอารมณ์เด็กๆไงอารมณ์เด็กๆที่แบบว่า เฮ้ยแกล้งหรือเปล่าไอ้เล็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็พูดอีกครั้ง เธอ บอล บอลเนี่ยล่วงไปบ้านเธอ เออบ้านหนูอ่ะหนูหนูเก็บมาให้ให้ป้าหน่อยให้น้าหน่อยเนี่ยให้น้าหน่อยลูกอย่างเงี้ยเออ เขาก็วิ่งไปแบบ คือคุณเห็นลูกมาคลีไหมคือคานสี่ขาค่ะ คือวิ่งแบบคานสี่ขาไปเอาบอลมาให้ โอ้แบบ เต้าฟังยังเต้าแบบ เห็นภาพนั้นแล้วเราเต้าแบบขนลุกอะเชื่อป่ะเต้าขนลุกเลยอะ เอ้ยวันแรกเต้าก็ยังว่า เฮ้ย มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวะ หรือว่าเขาเขาแกล้งวะอะไรอย่างนี้ไง เต้าคิดในใจเต้าคิดในตัวเองเนาะว่าเฮ้ยเขาแกล้งหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไปคาบบอลนั้นมา ค่ะ เขาเอาคาบเอาปากเขาอะคาบเอามาให้ คือเหมือนอย่างที่หมาเขาทำอะ เออเราโอเควะเออถ้าเกิดเขาเขาเป็นอย่างนั้นเขาคงจะแบบว่าอืม แกล้งเรานะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะคะ อยากรู้อยากเห็นใช่ไหม เออเราเราเราอยากจะรู้ว่าเออ มันเกิดคืออะไรขึ้นกับเด็กคนนั้น นะมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนั้นใช่ไหม เออ เราก็ ทดสอบเขาอีกครั้งหนึ่งอะ ทดสอบเขาอีกครั้งหนึ่งว่า เธอ เอ่อ ต้องทดสอบอะไรนะ ต้องทดสอบว่า หมาเธอชื่ออะไร หมาเธอชื่ออะไร เขาก็ตอบมาอีกวบวบ อืม เอ่อ แล้วเราก็เหมือนกับว่าทักทายแบบ ฟาวฝรั่งนะ ถ้าเกิดเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ เขาก็พูดภาษาฝรั่งได้ถูกไหมคะเออ เขาก็พูดภาษาเยอรมันได้อยู่แล้วเพราะว่าพ่อเขาเป็นเยอรมันนะคะ แต้วก็ทดสอบไปแบบยื่นมือเพื่อไปจับ เขาอะไปจับฮัลโหล เชื่อไหมเขาวิ่งจะมากัดแต้ว อันนี้จริงๆ เหมือนหมามากเลยเราก็รีบชักมืออย่างไวเลยอะ เขาเขาวิ่งมาเพื่อจะมากัดแต้วอะ เออแล้วก็ว่า อย่างเงี้ย แต้วก็บอกหุย มันผิดปกติแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วแบบนี้มันไม่ใช่แล้วไง อืม แล้วแต้วก็อยู่มาเรื่อยๆนะคะด้วยความด้วยความที่เรามีลูกเล็กด้วยนะ เราก็กลัวว่าเอออันตรายจะเกิดขึ้นกับลูกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขายังเป็นสภาพที่เออเอออยู่กับหมาแบบนั้นนะคะ ช่วงนั้นน่ะแต้วช่วยอะไรเขาไม่ได้เยอะนะคะแต้วรู้ว่ามันผิดปกติแล้ว แต่แต้วยังเด็กเกินแล้วแต้วก็เออ พูดตรงๆก็ยังละหองละแหงกับเกินตัวเองตัวแต้วเองก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะคะแต้วก็เลยไม่ได้ช่วยเขาเอ่อเกี่ยวกับการพาไปโรงเรียนหรือว่าไปเล่นตรงอื่นเพราะแต้วเพิ่งย้ายมาใหม่ด้วยนะคะแต้วก็ไม่ได้ช่วยเขามากเอ่อที่ที่แต้วจะทำได้ก็คือการสอนภาษาให้เขาให้เขาพูดภาษาได้นะคะให้เขาพูดภาษาได้ อือฮึ แล้ว เอ่อถ้าถามว่าเวลาพ่อเขาเรียกอ่ะ เขาเขาฟังรู้เรื่องนะเขาฟังรู้เรื่องแล้วเขาไปหาแต่เขาไม่ยอมพูดเขาจะเห่าอย่างเดียวนะ แล้ว ก็ยังไปหาพ่อเขาก็ยังยังคานสี่ขาค่ะ เออเต้าก็ไม่เข้าใจว่าที่พ่อเขาเห็นนะมันมันปกติหรือเปล่า นะคะเต้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ ตอนนี้เสร็จมันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า คือเขาก็ เปิดประตูรั้วบ้านคือเขาคานสี่ขาสลับกับ การยืนนะคะการยืนนะคะถ้าเกิดเขาออกข้างนอกเขาก็เอ่อทำเหมือนคานสี่ขา แล้วก็ยืนด้วยสลับยืนด้วย นะ เอ่อแล้วเขาเปิดประตูข้างนอกแล้วก็มาหาเราอยู่ที่ประตูรั้วหน้าบ้านนะคะ มายืนข้างหน้า นะคะ เขาก็คงอยากจะเล่นกับเรานั่นแหละเออแต่เต้าก็กลัวไงกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายกับลูกเต้าเพราะลูกเต้าเป็นผู้หญิงด้วย นะ เออเต้าก็ไม่เปิดประตูรั้วบ้านนะคะ เออ เออเขาก็มายืนเห่าวุบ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 อย่างเงี้ย สักพักหนึ่งด้วยความที่สงสารนะโอเค ถ้าเขาไม่มีแม่มากอดเขาไม่มีใครมาสอนเขาใช่ไหมล่ะ เราเป็นคนหนึ่งได้ไหมที่ที่จะทำแบบนั้นนะคะจะชดเชยในสิ่งที่คนไทยได้ทำกับเด็กคนนี้ไว้เอ่ออย่างเงี้ยเต้าก็เลยเอ่อ ได้เปิดประตูให้เขาเข้ามานะคะแต่ ให้เขาเข้ามาแค่ตรงทางแค่นั้นเองนะคะคือคือ บ้านเต้ามันจะมีทางขึ้นมาเพื่อจะเข้าบ้านนั่นเองนะคะ คือเขาเรียกหน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านเนาะ ก็เปิดให้เขาเข้ามานิดนึงนะคะแต่ลูกแต้วอยู่ข้างหลังอืม แต้วไม่อยากกลัวกลัวที่จะเป็นอันตรายกับลูกแต้วนะคะเอ่อถ้าใครเพื่อนคนไหนเห็นต่างก็เอ่ออันนี้ไม่ว่ากันนะคะแต่คือลูกใครใครก็รักเนาะลูกแต้วแต้วถ้าเกิดถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติแต้วก็เอ่อปกป้องลูกไว้ก่อนนะ ลูกแต้วก็อยู่ข้างหลัง แล้วตอนนี้เสร็จเออเขาก็มาเห่ายืนมาเห่าปุ๊บปุ๊บเราก็เปิดเข้ามาเขาบอกมามาไหมกินขนมไหมกินขนมไหมอย่างเงี้ยกินขนมไหมลูกมาไหมลูกอย่างเงี้ยเออนี่ลูกนะนี่น้องนะแล้วเออน้องชื่อนี้ชื่อนั้นเต้าก็เนี่ยไปนะ เออหนูชื่ออะไร วุบอืมวุบเอาอีกแหละ แล้วตอนนี้เสร็จ ลูกมือตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็อยู่ตรงหน้าลูกจับไหล่แล้วอยู่ข้างหลังนะเพราะลูกก็ไม่กล้าเหมือนกัน คือเอ่อลูกเต้าจะเป็นคนขี้อายแล้วก็กลัวคนนิดนึงนะคะแล้วเขาก็จะกลับมาไหล่จับไหล่เต้าตรงนี้ข้างอยู่ข้างหลังอะคิดถึงข้างหลัง แล้วเขาคู่หนึ่งเขาก็วิ่งมาแวะข้างหลังกระชากมือลูกเราเอาข้างหน้าค่ะแล้วก็เขาเอาโก เอาเอาลูกเราไปกอดข้างหน้า แล้วก็ เหมือนหมาที่แบบว่าหวงของกินนะคะ โหแบบว่าแต้วแบบว่า หัวใจแบบตกตกตะตุ่มเลยอะ เฮ้ยลูกเราไปอยู่อยู่ในอ้อมกอดเขาอะถึงเขาจะเป็นเด็กก็เหอะแต่เราเราเราทำอะไรไม่ได้ไงเข้าใจปะ เออ สักครู่หนึ่งเต้าก็จะใจเย็นลงนะลูกบอกเงี้ย อยากกินขนมไหม บอกเงี้ยขนม ดูแล้วว่าเขาเขาฟังออกไงเขาฟังออกไง แล้วว่าเนี้ยกินกินขนมอย่างเงี้ยเออกินขนมนะ แต่เอาน้องมาให้ป้าให้น้าก่อนแล้วกันเอาคือดึงมา ก็คือแบบว่าเนี่ยน้องน้องเอามาน้องเนี่ยน้องร้องน้องร้องน้องน้องร้องแล้วอย่างเงี้ยน้องร้องแล้วไม่เอาไม่เอาน้องร้องน้องร้องไม่ดีไม่ดี เขาก็แบบกอด กอดไว้นะแล้วก็วู วูอย่างเงี้ย โอ้ แต่ก็บอกทำยังไงดีวะทำยังไงดีวะ แต่ก็บอกว่า ก็เลยเอ่อเข้าไปหาเขาเขาก็ถอยหลังเอาน้องเอาลูกเราเนี่ยถอยหลังใช่ไหม แต่ก็บอกว่าเอออย่างนี้ไม่ดีแล้วอะเพราะลูกเราก็เริ่มร้องแล้วไงเออ แต่ก็บอกว่าเอาน้องไหมป้าป้าน้องน้องน้องไม่สบายน้องร้องน้องร้องน้องร้องอืมไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ยก็ก็แต่ก็แบบ เอ่อเข้าไปชาร์จเขาเลยค่ะแล้วก็แกะเอาลูกเราออกมานะคะ แล้วเขาก็แบบ แล้วก็วิ่งกลับบ้านไป นะ คือ เราจะพูดยังไงล่ะ คือคุณอยากจะมีใหม่อ่ะคุณมีไปเหอะนะคุณมีไปเหอะหย่ากันให้พร้อมถ้าคุณไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเขาอะไม่พร้อมที่จะมา รับผิดชอบเขาอะ เออ อย่าเอากับ เขากลับมาเมืองไทยเลยนะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ให้เขาไปอยู่มีอนาคตอยู่ต่างประเทศดีกว่า นะ คือเต้าเห็นแล้วเต้าก็ไม่รู้คือสงสารจับใจนะคะ แล้ว เต้าพยายามที่จะคุยเขาทุกวันนะจะสอนภาษาเขาทุกวันสวัสดีสวัสดีแต่ข้ามรั้วบ้านนะคะก็คือเต้าไม่เปิดให้เขาเข้ามาแล้วนะคะ เอ่อหลายคนสงสัยอาจจะแอนตี้กับแต้วนะแต่เต้าว่าเต้ารักษาลูกแต้วแล้วกัน นะ ก็จะสอนเขาสวัสดีสวัสดีทุกวันเอ่อจนเต้าซื้อบ้านประมาณสักสองเดือนค่ะเพราะว่าอยู่ไม่ได้งูเข้านะ งูเข้าจำเป็นต้องขายไป ก็เต้าก็สอนก็ภาษาเขาทุกวันก็แบบสวัสดีสวัสดีตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เอ่อเริ่มพูดสวัสดีกับแต้วนะคะสวัสดีนะ เอ่อแต่แต้วเขามันได้แค่คำนั้นคำเดียวค่ะ แล้วก็ เอ่อไม่ได้อีกเลยเพราะว่าแต้วได้ขายบ้านหลังนั้นไปแล้วก็เอ่อไม่รู้ข่าวข่าวเขาอีกเลย จนเอ่อ แต้วกลับไปได้ยินข่าวนะคะยินข่าวแต้วกลับไปเมืองไทยแล้วไปได้ยินข่าวว่า เอ่อเด็กคนนั้นอยู่ถึงหกขวบนะคะอยู่ที่เมืองไทยจนถึงหกขวบ แล้ว เอ่อไม่ได้เข้าโรงเรียนอือฮึไม่ได้เข้าโรงเรียนที่เมืองไทย นะคะ แล้วฝรั่งคนนั้นได้เลิกกับผู้หญิงไทย นะ เอ่อมันทำให้เต้า คิดถึงหัวอกของเขาเลยอะ เออ มันสมควรแล้วล่ะที่เขาจะเกลียดผู้หญิงไทย มันสมควรแล้วที่ ที่ ที่ ที่ฝรั่งบอกว่าผู้หญิงไทยหลอกลวง เอออันนี้คือเรื่องจริงที่ผู้หญิงไทยเขาหลอกลวงฝรั่งจริงๆนะ คือคุณลองคิดสภาพดูที่ว่าถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราไม่รู้จักใครไม่รู้จักเดินไปตรงไหนอะ แล้ว แฟนเรายังไปมีชู้ด้วยเนี่ย อืม แล้วให้เรามาอยู่ต่างแดนแล้วให้มาลำบากลำบนแล้วเราก็มีลูกด้วย แล้วเราก็ต้องทำงานด้วยเพื่อจะหาเงินเลี้ยงดูลูกนะ เต้าเคยมีประสบการณ์มาตรงนั้นแล้วเต้าเข้าใจหัวอกผู้ชายคนนี้จับหัวใจนะ เออ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าแล้วผู้ชายคนนี้กลับไปต่างประเทศไหมนะ เอ่อข่าวสุดท้ายที่เต้าได้รู้ก็คือว่าผู้ชายคนนี้กลับไปที่ต่างประเทศเอาลูกเขาเข้าโรงเรียนที่ต่างประเทศแต่ มันช้า ช้าไปแล้วเขาเขากลับไปโรงเรียน พิเศษเพราะว่าเด็กได้เรียนรู้ คือเขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบหมาไปแล้วค่ะอืม เพราะว่าฉะนั้นเขาจะเข้ากับเด็กคนอื่นยากเพราะว่าเขาจะไปกัดเด็กคนอื่นนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็เริ่ม เขาก็เริ่มเรียนภาษาแล้วด้วยนะคะเขาเข้าเข้าโรงเรียนแล้วด้วยสิ่งที่เต้าได้รับรู้เรื่องล่าสุดของเขานะคะ ชีวิตต่อไปแล้วเต้าก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะเพราะว่า มันไม่มีข่าวลงเลยนะคะสมัยนั้นก็เขาก็คงจะไม่ได้ลงข่าวเรื่องอะไรเนาะมันก็เป็นแค่การบอกเล่าส่งต่อนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ฟังเรื่องนี้อยู่นะคะที่เ เห็นเรื่องอะไรไม่ดีหรือไม่สมควรนี่ หรือว่าเรื่องอะไรที่มันหนักกว่าแต้วที่แต้วเห็นนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้ค่ะมาคุยมาคอมเมนต์กันค่ะเรื่องนี้นะคะแล้วก็ คืออยากจะให้ข้อคิดสำหรับสาวไทยนิดนึงค่ะ คิดถึงลูกคุณบ้างนะคะคิดถึงเด็กบ้างใช่ค่ะเด็กเด็กไม่มีอะไรผิดเลยนะถ้าเกิดผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็คือเด็กมันไม่มีอะไรที่ จะมีรับ เอ่อรับ ส่วนที่เขา ผิดรับผิดชอบนะคะคิดถึงอนาคตเขาด้วยนะคะว่าจะทำอะไรจะคิดอะไรคิดถึงอนาคตลูกคุณด้วย นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่าฮะถ้าไม่รักเด็กถ้าไม่รักลูกคุณนะก็ขอให้ คิดถึงเด็กทั่วไปแล้วกัน อนาคตของเด็กทั่วไปแล้วกันนะคะ โอเคค่ะแต้วพูดมาก็ ยาวแล้วนะ ก็อยากจะ ฝากเพื่อนๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แต้วนะคะ ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วแต้วจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่า ถ้าเกิดแล้วถ้าเราอยู่ที่นี่ถ้าเราตีเด็กเนี่ย อย่างประเทศไทยใช่ไหมเขาบอก ตีเด็กเนี่ยจะเป็นครูใช่ไหมเออจะจะเราจะต้องตีเด็กเพื่อจะให้เด็กได้ดีนะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าการตีเด็กเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับจิตใจของเขา แล้วก็ การตีเด็กที่เยอรมันเนี่ย เเราสามารถไปสถานที่กักกันหรือติดคุกได้ไหม นะคะ เราจะมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังแต้วนะคะ และขอบคุณกำลังใจที่ให้แต้วมานะคะ อย่างล้นเหลือ แต้วก็จะออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงไทยกับฝรั่งหรือว่าใครมีปัญหากับฝรั่งนะคะ ว่าเขาไม่ดูไม่ดูไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ แล้วจะมาปรึกษาแต้วนะ ได้ทุกเมื่อเลยค่ะ แต้วยินดีที่จะให้คำปรึกษา โอเคค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับฟังรับชม